Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพลอยชวนหิว สวัสดีปีใหม่แล้วก็ Merry Christmas ด้วยนะคะทุกคน วันนี้นะคะพลอยก็จะพาทุกคนนะคะมา Q&A ก็คือถามและตอบค่ะ อาหารเยอะมากเลยคุณผู้ชมวันนี้ เดี๋ยวเราจะกินไปแล้วก็เมาท์มอยไปนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเริ่มเมนูแรกกันก่อนนะคะเฮ้ยวันที่ขอกินพิซซ่าก่อน
มันเป็น อะไรนะ มาการิต้าพิซซ่ามาการิต้าอร่อยมาก
มาดูคำถามที่หนึ่งนะคะ ทำไมช่องถึงชื่อพลอยชวนหิวเพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยมันดูไม่หิวเลยมันดูแบบว่าชวนแบบชวนห้ากอะไรอย่างเงี้ย อร่อย อย่างนี้ ตอนแรกอ่ะจะพากินให้แซ่บ แต่ปรากฏว่าพอกินแซ่บ แล้วพอเริ่มกินพิสดาร คนแบบเข้ามาคอมเมนต์เยอะมาก คือด่าเยอะ พอด่าเยอะก็เลยตอนหลังนี่คือแบบกินพิสดารไปเลยค่ะนะคะ พิซซ่าอร่อยจริง แต่ว่าจริงๆเราก็อยากให้มันหิวนั่นแหละ แต่มันไม่หิวอะ เนาะ คลิปไหนที่ประทับใจที่สุดน่าจะเป็น คลิปกินไข่ ถ้าใครเข้าไปดูคลิปแรกๆนะ ตั้งแต่สมัยเปิดช่องนะก็จะเป็นอันนี้จะเป็น เดี๋ยวขอขั้นด้วยสปาเกตตี้คาโบนาร่านะชีสนะคะชีสคือเริ่มแข็งอ่ะ หอมอ่ะ ประทับใจคลิปกินไข่สุดเพราะว่า มันเป็นไข่ดิบ แล้วเราเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบกินไข่ดิบมากๆเนาะก็เลยแบบว่า สามารถ ถ่ายคลิปนั้นได้ยันจบนะคะ ก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยเราได้ทำอะไรในสิ่งที่แบบตัวเองไม่ชอบเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราประทับใจที่แบบเราสามารถทำในสิ่งที่แบบเฮ้ยมันเป็นความกลัวของเรานะมันเป็นความไม่ชอบไข่ไก่ไม่ชอบแบบยิ่งดิบคือไม่กล้ากินเลยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำได้อ่ะ ข้อ3อันนี้คุณผู้ชมเคยถามมานะคลิปไหนวอนโดนทัวร์ลง แบบกล้ากินไปได้ไงมีอยู่คลิปหนึ่งก็คือ คลิปกินชีส เพราะว่าเราเพิ่งโดนทัวร์ลงไปจากไข่มดแดงเราก็แบบอ่ะฉันจะกินชีสแบบนี้แล้วจะทำไม แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้โดนทัวร์ลงนะ ก็ไม่ได้โดนทัวร์ลง คนน่าจะเริ่มชิน 4ชอบอาหารอะไรของพิมรี่พาย ชอบกิน พริกทอดชอบมากรส original ชอบมาก อ่ะข้อสุดท้ายแล้วข้อที่5ทำไมถึงชอบเปลี่ยนสีผมและเปลี่ยนมากี่สีต้องบอกว่าการเปลี่ยนสีผมเนี่ยมันทำให้เราแบบ มีชีวิตชีวานะคือมันมีสีสัน ตื่นมาสวยเลยแล้วก็ มันทำให้เรารู้สึกแบบอยากทำงานทุกวันนะคะแล้วก็เปลี่ยนมากี่สีเนี่ยนับไม่ถ้วนเลยน่าจะเกิน14แล้วนะคะคือเคยทำมากสุดนะ7สีก็คือเป็นสีรุ้งเลยนะคะในครั้งเดียวก็คือชอบมาก พิซซ่าอร่อยมาก ต้องลองคาโบนาร่าก็คือได้ อันนี้ชีสเขาเริ่มแข็งจากข้างหลังชีสเยอะมากคุณผู้ชม ใครชอบกินชีสตัวนี้เลย โอเค หมดช่วงถามแล้วตอบแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.